ลอกคราบเสร็จแล้ว ลอกคราบเสร็จแล้ว เย่เย่เย่ ชืบ ขอจับหน่อย ชืบ ปุ๊บ ไม่ สี่ ลอกคราบเสร็จแล้ว สี เหลือง สวย มากเลย กล้องไม่โฟกัสอีก สีเหลืองสวย มาก สีเหลืองสวยมาก ลอกคราบเสร็จแล้ว วู้ นี่ สีเหลืองสวย เดี๋ยวคราบออกมาก่อน โอ้พันกันมั่วไปหมด นี่นะคือคราบของน้อง